ครอบครัวสุขประเสริฐแจกข้าวกล่องอาหารแห้งให้กับผู้ได้รับผลกระทบจากโรคโควิด สิบเก้า ไม่ใส่หน้ากากอนามัยสั่งกระโดดตบที่จุดคัดกรองบนเกาะช้าง ปลาโคกจากอาหารหมูสู่ปลาโคกแดดเดียวบ้านเหยี่ยม่อม ของกินยอดฮิตปลอดสารพิษจากชุมชน ครอบครัวสุขประเสริฐแจกข้าวกล่องอาหารแห้งให้กับผู้ได้รับผลกระทบจากโรคโควิด สิบเก้า และผู้ยากไร้ เวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาทีวันที่ สิบแปด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่บริเวณหน้าร้านขายยาสุขประเสริฐของนางสาวสิริเนตรสุขประเสริฐ อายุ สามสิบเก้า ปีที่จัดให้เป็นสถานที่แจกอาหารและสิ่งของเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนให้กับผู้ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า รวมทั้งผู้ด้อยโอกาสและผู้ยากไร้ในชุมชนโดยมีผู้มารับแจกสิ่งของเข้าแถวรอการแจกจำนวนมาก สำหรับสิ่งของที่ทางครอบครัวสุดประเสริฐนำมาแจกในครั้งนี้ นางสาวสิริเนตรบอกว่าเป็นข้าวกล่องที่ภายในมีข้าวเปล่าและกับข้าวหนึ่งอย่าง พร้อมกับน้ำดื่มหนึ่งขวด ส่วนอาหารแห้งก็จะเป็นมาม่านมกล่อง ขนมปังแซนด์วิช ปลากระป๋องและอื่นๆที่ทางครอบครัวได้ร่วมกันจัดหาโดยสิ่งของทั้งหมดเหล่านี้จัดเตรียมไว้แจกจำนวน สี่ร้อย ชุด ทั้งนี้เพื่อเป็นการช่วยเหลือและแบ่งปันให้กับสังคม อย่างไรก็ตามการร่วมกันทำบุญของคนในครอบครัวสุขประเสริฐในทุกๆปีจะร่วมกันทำบุญใหญ่เป็นประจำ นอกจากนี้นายอังกูล ฤชาคณิต เจ้าของร้านสิริโภชน์ก็ได้นำสิ่งของมาร่วมกับครอบครัวสุขประเสริฐในครั้งนี้ด้วย ไม่ใส่หน้ากากอนามัยสั่งกระโดดตบที่จุดคัดกรองบนเกาะช้าง เวลาประมาณ สิบสามนาฬิกาวันที่ สิบแปด เมษายน สองพัน ห้าร้อยหกสิบสาม นายจักริดสลักเพชรนายกองค์การบริหารส่วนตำบลเกาะช้างใต้ได้โพสต์ภาพนายสมคิดสายสังกำนันตำบลเกาะช้างใต้ที่เดินทางผ่านจุดคัดกรองที่บริเวณจุดคัดกรองโรคโควิด สิบเก้า อ่าวโกงกางบ้านสลักคอกตำบลเกาะช้างใต้อำเภอเกาะช้างจังหวัดตราดเพราะไม่ยอมสวมใส่หน้ากากอนามัยโดยให้ทำการกระโดดตบมีเจ้าหน้าที่และกำนันสมคิดสายสังควบคุมอยู่โดยเหตุการณ์ครั้งนี้เกิดขึ้นระหว่างการปฏิบัติหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ที่บริเวณจุดคัดกรองโรคโควิด สิบเก้า อ่าวโกงกางบ้านสลักคอกตำบลเกาะช้างใต้อำเภอเกาะช้างจังหวัดตราดซึ่งเป็นรอยต่อระหว่างตำบลเกาะช้างใต้กับตำบลเกาะช้างที่ทางชุมชนชาวตำบลเกาะช้างใต้ได้มีมติปิดไม่ให้บุคคลภายนอกนักท่องเที่ยวเข้ามาในตำบลเกาะช้างใต้เพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า โดยมีเจ้าหน้าที่เฝ้าระวังตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงพร้อมกันนี้ได้มีการคัดกรองชาวบ้านที่เดินทางเข้าออกอย่างเคร่งครัดอย่างเช่นหนุ่มรายนี้ที่เดินทางผ่านจุดคัดกรองโดยไม่สวมใส่หน้ากากอนามัยนายสมคิดสายสังจึงสั่งการให้ทำการลงโทษโดยการกระโดดตบ ปลาโคกจากอาหารหมูสู่ปลาโคกแดดเดียวบ้านเหยี่ยม่อมของกินยอดฮิตปลอดสารพิษจากชุมชน ในอดีตชาวประมงพื้นบ้านบ้านเหยี่ยม่อมตำบลแหลมงอบอำเภอแหลมงอบจังหวัดตราดจะออกจับปลาโคกได้เป็นจำนวนมากแล้วนำมาขายเป็นอาหารสัตว์ในราคาที่ถูกแต่เมื่อชุมชนบ้านเหยี่ยม่อมได้เริ่มนำปลาโคกมาแปรรูปเป็นปลาโคกแดดเดียวจากอาหารสัตว์กลายเป็นอาหารมนุษย์ยอดฮิตของชุมชนที่มีการสั่งซื้อตลอดเวลาแม้ว่าช่วงนี้จะเจอวิกฤตโควิด สิบเก้า นางสาวมัสซีสง่างามประธานกลุ่มวิสาหกิจชุมชนฟื้นฟูอาชีพบ้านเหยี่ยม่อมเปิดเผยว่าเมื่อก่อนนี้ปลาโคกเป็นปลาสำหรับอาหารสัตว์เนื่องจากคนไม่นิยมบริโภคกันทำให้ราคาปลาโคกนั้นค่อนข้างถูกกระทั่งกลุ่มวิสาหกิจชุมชนบ้านเหยี่ยม่อมนำปลาโคกมาแปรรูปเป็นปลาแดดเดียวขายให้กับนักท่องเที่ยวที่เดินทางมาเยี่ยมชมกลุ่มวิสาหกิจชุมชนบ้านเหยี่ยม่อมกระทั่งได้รับความนิยม เล่ากันปากต่อปากทำให้มีการสั่งซื้อทางออนไลน์อยู่ตลอดเวลาซึ่งช่วงนี้กลุ่มวิสาหกิจชุมชนบ้านเหยี่ยม่อมได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า เพราะไม่มีนักท่องเที่ยวเดินทางเข้ามาท่องเที่ยวในหมู่บ้านจากเดิมขายสินค้าชุมชนได้ครั้งละประมาณ สามหมื่น บาททำให้ทางกลุ่มต้องปรับตัวโดยการอยู่รอดโดยการเอาปลาโคกแดดเดียว มาขายทางออนไลน์เพื่อแก้ไขปัญหา การขาดรายได้ในช่วงนี้ไปก่อน นางมัตซีกล่าวสำหรับปลาโคกแดดเดียวสามารถนำเนื้อและก้างปลามาทำเป็นปลาแดดเดียวได้ โดยจะรับซื้อปลาโคกจากชาวประมงในตำบลแหลมงอบในราคา สิบห้า บาทต่อกิโลกรัม จากนั้นจะนำปลามาทำความสะอาดแล้วแล่เนื้อออก จะได้ทั้งเนื้อปลาโคกและก้างปลา จากนั้นนำมาปรุงตามสูตรเค็มและสูตรหวาน แล้วนำไปตากแดด เมื่อตากแดดแล้วตามเวลาที่เหมาะสม นำไปทอดโดยใช้ไฟปานกลาง ทอดเสร็จนำไปตากแดดอีกครั้ง เพื่อให้สะเด็ดน้ำมัน พร้อมบรรจุใส่ถุงในราคา ห้าสิบ บาท และที่สำคัญปลาโคกแดดเดียวจะไม่ใส่ผงชูรสและสารปรุงแต่งใดๆทั้งสิ้น
รถตู้ร่วมบขสบริษัทเกาะช้างกรุงเทพเดินรถ คุณสามารถสำรองที่นั่งได้ล่วงหน้าก่อนเดินทาง เจ็ด วัน อนุสาวรีย์ใต้สถานี บี ที เอส อนุสาวรีย์ โทร ศูนย์ เก้า ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หนึ่ง แปด สอง แปด สถานีขนส่งหมอชิด ช่องขายตั๋วที่ สี่สิบสาม โทร ศูนย์ แปด สี่ หนึ่ง สี่ แปด หนึ่ง ห้า ห้า หนึ่ง สถานีขนส่งตราด โทร ศูนย์ สาม เก้า ห้า สอง ห้า สอง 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 ท่าเรือเฟอร์รี่ โทร ศูนย์ เก้า ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หนึ่ง แปด สาม สาม เกาะช้างฟังอ่าวสับปะรด โทร ศูนย์ เก้า ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หนึ่ง แปด สี่ สี่ สถานีขนส่งเอกมัย โทร ศูนย์ เก้า ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หนึ่ง แปด ห้า ห้า เอกมัยรถออกเวลา หกนาฬิกา แปดนาฬิกา สิบนาฬิกา สิบสองนาฬิกา สิบหกนาฬิกา และ สิบแปดนาฬิกา
โรงพยาบาลตราดมอบงานใหม่ให้สมพรหลังเคลื่อนไหวเรียกร้องอุปกรณ์การแพทย์ให้บุคลากร ขณะที่สมพรเตรียมอุทธรณ์คำสั่งขอความเป็นธรรมอยากกลับไปทำงานที่เดิมตามความถนัด ความคืบหน้าหลังจากนายสมพรจารึกกลาง นักเทคนิคการแพทย์ชำนาญการพิเศษ นักเทคนิคการแพทย์หัวหน้ากลุ่มงานพยาธิวิทยากายภาพวิภาคโรงพยาบาลตราดได้ทำหนังสือถึงผู้ว่าราชการจังหวัดตราดเมื่อวันที่ สามสิบ มีนาคมที่ผ่านมา เพื่อขอให้ช่วยเหลือในการจัดงบประมาณซื้อเครื่องมือและอุปกรณ์ในห้องปฏิบัติการ เนื่องจากมีไม่เพียงพอในการตรวจโรค ล่าสุดโรงพยาบาลตราดมีคำสั่งที่ เก้าสิบสองทับสองพันห้าร้อยหกสิบสาม เรื่องมอบหมายงานให้ข้าราชการปฏิบัติหน้าที่ ให้นายสมพรจารึกกลางไปปฏิบัติหน้าที่งานเวชปฏิบัติครอบครัวและชุมชนและศูนย์สุขภาพชุมชนเขตเมือง โรงพยาบาลตราด สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดตราด โดยเนื้อหาระบุว่านายสมพรจารึกกลางมีหน้าที่บริการตรวจพัฒนาระบบให้คำแนะนำข้อเสนอแนะในการวางแผนพัฒนาระบบบริการและงานอื่นๆตามที่ผู้บังคับบัญชามอบหมาย โดยคำสั่งลงวันที่ สิบห้า เมษายน สองพัน ห้าร้อยหกสิบสาม เกี่ยวกับเรื่องนี้นายสมพรกล่าวว่าตนเองเดินทางมาทำงานตั้งแต่เมื่อวานนี้และรู้สึกแปลกใจและตกใจกับคำสั่งที่ออกมาแบบนี้ซึ่งตนเองมีความรู้ความสามารถในการจัดการในห้องแลบเป็นอย่างดีโดยเฉพาะในช่วงนี้มีการระบาดของโรคไวรัสโควิด สิบเก้า ทำให้โรงพยาบาลตราดต้องสูญเสียกำลังคนที่มีความสามารถความชำนาญของตนเองไปและในทางกลับกันตนเองกลับได้รับมอบหมายงานที่ไม่เกี่ยวข้องกับงานที่ทำอยู่เดิมนายสมพรยังกล่าวอีกว่าตนเองจะอุทธรณ์คำสั่งดังกล่าวกับโรงพยาบาลตราดและหน่วยเหนือขึ้นไปเพื่อขอความเป็นธรรมเนื่องจากงานใหม่ที่ได้รับมอบหมายนั้นเป็นงานที่ตนเองไม่ถนัดซึ่งตนเองอยากจะกลับไปทำงานในตำแหน่งเดิมที่มีความรู้ความสามารถที่ได้เรียนมาให้เกิดประโยชน์กับประเทศชาติต่อไปอย่างไรก็ตามนายแพทย์สุพจน์แพรนิมิตรผู้อำนวยการโรงพยาบาลตราดเตรียมแถลงข่าวประเด็นมอบหมายงานใหม่ให้กับนักเทคนิคการแพทย์ที่ห้องประชุมราชพฤกษ์ชั้นห้าอาคารเฉลิมพระเกียรติเวลา สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีขณะที่ยังมีประชาชนเดินทางมามอบชุด พี พี อี จำนวน ห้าร้อย ชุดให้กับโรงพยาบาลตราดเพื่อนำไปใช้ในการทำงานช่วงนี้เพื่อป้องกันเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ย้ายให้ไปตำแหน่งเดิมผู้อำนวยการโรงพยาบาลตราดแถลงย้ายสมพรไม่ใช่เพราะปมแฉอุปกรณ์การแพทย์ขาดหลังปฏิเสธตรวจแลบผู้ป่วย ด้านลูกน้องสมพรขึ้นหัวหน้าแทนส่วนการอุทธรณ์คำสั่งผอ.ระบุทำได้เวลา สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีวันที่ สิบเจ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่ห้องประชุมชั้นห้าโรงพยาบาลตราดนายแพทย์สุพจน์แผ่นิมิตรผู้อำนวยการโรงพยาบาลตราดพร้อมผู้บริหารโรงพยาบาลตราดร่วมแถลงข่าวกรณียกย้ายและมอบหมายงานใหม่ให้กับนายสมพรจารึกกลางนักเทคนิคการแพทย์ชำนาญการพิเศษนักเทคนิคการแพทย์หัวหน้ากลุ่มงานพยาธิวิทยากายภาพวิภาคโรงพยาบาลตราดที่ศูนย์ส่งเสริมสุขภาพชุมชนเขตเมืองโรงพยาบาลตราดนายแพทย์สุพจน์กล่าวว่าสาเหตุที่ย้ายนายสมพรจารึกกลางไม่ได้เกิดจากที่นายจารึกร้องเรียนผู้ว่าถึงการขาดแคลนอุปกรณ์การทำงานของบุคลากรทางการแพทย์แต่ย้ายเพราะเกิดปัญหาภายในจากการปฏิเสธการตรวจแลบของผู้ป่วย พี ยู ไอ เมื่อวันที่ ยี่สิบ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ครั้งที่สองในวันที่ ยี่สิบสี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ซึ่งเป็นผู้ป่วยวิกฤตมีภาวะหัวใจหยุดเต้นทำให้แพทย์ไม่สามารถวินิจฉัยโรคและให้การรักษาพยาบาลได้อย่างเหมาะสมทันท่วงทีอาจทำให้ผู้ป่วยนั้นเสียชีวิตได้ โดยให้เหตุผลว่าไม่มีอุปกรณ์แลบตรวจแยกเฉพาะผู้ป่วย พี ยู ไอ และโควิด สิบเก้า ซึ่งหลังจากเกิดปัญหาดังกล่าวขึ้นได้สั่งการให้ศูนย์คุณภาพและเจ้าหน้าที่ห้องแลบวางระบบการตรวจแลบผู้ป่วย พี ยู ไอ แบบฉุกเฉินที่มีอาการป่วยได้ สอง ราย เมื่อวันที่ สี่ และ ห้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม พร้อมให้ฝ่ายพัสดุจัดซื้ออุปกรณ์การตรวจแลบแยกเฉพาะผู้ป่วย พี ยู ไอ และโควิด สิบเก้า รวมทั้งอุปกรณ์จำเป็นอื่นๆเมื่อวันที่ เก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นอกจากนี้ยังพบปัญหาการจัดการภายในทำให้ส่งผลกระทบต่อการพัฒนาห้องแลบสำหรับการหาโรคโควิด สิบเก้า อีกด้วย ทำให้โรงพยาบาลตราดแต่งตั้งรองหัวหน้ากลุ่มงานพยาธิวิทยากายภาพวิภาคเป็นหัวหน้าคนใหม่เพื่อให้การดำเนินงานและปฏิบัติหน้าที่เป็นไปอย่างราบรื่น ผู้อำนวยการโรงพยาบาลตราดกล่าว ส่วนหน้าที่การทำงานของนายสมพรนั้นยังคงทำหน้าที่ตามปกติทั้งการตรวจผลห้องแลบร่วมกับโรงพยาบาลตราดยังคงทำงานเหมือนเดิมแต่หน้าที่ของนายสมพรหลังจากนี้คือ คือการวางระบบการทำงานด้านการตรวจแลบหรือให้คำปรึกษาการตรวจ ซึ่งทางโรงพยาบาลตราดจะมีนโยบายลดความแออัดการตรวจแลบจากที่เดิมที่มีการตรวจทุกวันจันทร์และอังคารจะขยายการตรวจแลบเพิ่มเติมที่ศูนย์สุขภาพ ซึ่งเป็นที่นายสมพรได้ย้ายไปทำงานเพื่อวางระบบการตรวจแลบ นอกจากนี้โรงพยาบาลตราดยืนยันว่าทางโรงพยาบาลมีอุปกรณ์การแพทย์และเวชภัณฑ์ที่สามารถรองรับผู้ป่วยติดเชื้อโควิด สิบเก้า ได้มากกว่า หนึ่งร้อย คนหากมีการระบาด และในสถานการณ์ปกติอุปกรณ์การแพทย์ก็รองรับได้อย่างน้อยหนึ่งเดือนไม่มีการขาดแคลนแต่อย่างใดพร้อมขอโทษประชาชนกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นและขอให้มั่นใจว่าบุคลากรทางการแพทย์โรงพยาบาลตราดมีความพร้อมและอุทิศตนให้บริการประชาชนจังหวัดตราด